สวัสดีค่ะ มีรถสภาพสวยราคาไม่แพงขับดีมากๆ มานำเสนอกันอีกแล้วนะคะ Honda Civic เอฟ ดี เครื่องยนต์ พันแปดร้อย เกียร์ออโต้คันนี้ปี สองพันเจ็ด ค่ะ ราคาโปรโมชั่นของเราอยู่ที่ สองแสนสองหมื่นเก้าพัน บาทเท่านั้นค่ะ ดาวเริ่มต้นที่ หนึ่งหมื่น บาทนะคะ ส่งเดือนละ ห้าพัน บาทค่ะ ขอคนซื้อเงินเดือน หนึ่งหมื่นสามพัน บาทขึ้นไป ก็ซื้อรถคันนี้ไปใช้งานได้แล้วนะคะ เดี๋ยวแอมจะพาไปดูรถรอบๆกันนะคะ เป็นรถที่น่าใช้ และก็ขับดีมากๆเลยค่ะ ตามแอมไปดูกันเลยค่ะ รถสวยสภาพดีมากๆเลยนะคะ สเกิร์ตรอบคันนะคะ Honda Civic เอฟ ดี เครื่องยนต์ พันแปดร้อย เกียร์ออโต้ ปี สองพันเจ็ด ค่ะ สองแสนสองหมื่นเก้าพัน บาทเท่านั้นค่ะ รถสวยนะคะคันนี้ ภายในค่ะ ก็จะเป็นเบาะหนังสีเทานะคะ ระบบเซ็นทรัลล็อก กระจกปรับไฟฟ้า พับไฟฟ้า แอร์แบ็ก เอ บี เอส กุญแจรีโมท แอร์ดิจิตอลนะคะ เครื่องเสียง เอ เอ็ม เอฟ เอ็ม เอ ยู เอ็กซ์ แล้วก็ ซี ดี ค่ะ สภาพดีสุดๆเลยค่ะ ขอคนซื้อเงินเดือน หนึ่งหมื่นสามพัน บาทขึ้นไปนะคะ น่าใช้ค่ะคันนี้ กว้างนั่งสบาย แอร์เย็น บอดี้สวยนะคะ ภายในสะอาดสะอ้านมากๆเลยนะคะ สภาพดีค่ะ มีสปอยเลอร์หลังด้วยนะ สเกิร์ตรอบคัน เซ็นเซอร์ด้านหลัง เป็นเครื่องยนต์ วีเทค นะคะ คุ้มค่าน่าใช้มากๆเลยค่ะคันนี้ สมบูรณ์นะคะ แอร์แบ็กคู่ค่ะ ใครกำลังมองหารถราคาไม่แพงเอาไว้ใช้นะคะ เป็นรถที่เหมาะสำหรับครอบครัวมากๆเลยนะคะ นั่งสบายเลยนะคะคันนี้ ดาวเริ่มต้นที่ หนึ่งหมื่น บาทค่ะ ส่งเดือนละ ห้าพัน บาทเองค่ะ หน้าเครื่องค่ะ เป็นเครื่องยนต์ พันแปดร้อย วีเทค เบนซินนะคะ สภาพดีมากๆเลยค่ะ สนใจยังไงโทรสอบถามรายละเอียดเพิ่มเติมได้นะคะ ที่เบอร์ ศูนย์ เก้า สอง ห้า ศูนย์ ห้า ศูนย์ แปด ห้า แปด ติดต่อแอมค่ะ หรือจะทักไลน์มาได้นะคะ ติ๊กที่ช่อง ไอ ดี นะคะ มีแอดนำหน้านะ แอด เอ เอ็ม พี หนึ่งศูนย์ ค่ะ พิมพ์ไลน์มาสอบถามรายละเอียดเพิ่มเติมได้เลยนะคะ รถขับดี แอร์เย็นค่ะ น่าใช้มากๆเลยนะคะคันนี้คุ้มค่าสุดๆเลยค่ะ แล้วพบกันใหม่นะคะ ดูแลสุขภาพกันด้วยนะคะ บ๊ายบายค่ะ